สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมีข่าวดีเอามาแจ้งบอกกล่าวกันนั่นเองครับก็มีถึงสามเรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็จะเกี่ยวกับเรื่องที่ดินของสปก.และก็ทายาทที่จะรับช่วงต่อนั่นเองครับเรื่องต่อไปก็จะเป็นการเข้าพบผู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินช่วยเหลืออ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันที่จะช่วยเหลือผู้ตัดอ้อยสดนั่นเองครับและเรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายที่มีโรงงานเริ่มจ่ายแล้วนั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราก็มากันที่เรื่องแรกกันเลยนะครับเรื่องแรกก็คือมีการประกาศแจ้งให้กับทายาทเกษตรกรทั้งหลายนะครับของสปก.ก็จะมีการขยายเวลายื่นขอรับมรดกสิทธิการจัดการที่ดินแทนที่อีกหนึ่งปีถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับใครที่เป็นทายาทของผู้ที่ถือสปก.ไว้ครอบครองไว้ก็ให้รีบไปแจ้งก่อนจะถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่จะถึงนี้นั่นเองครับช้าก็อาจจะสละสิทธิ์ก็คืออาจจะถูกยึดเอาไปให้กับจัดสรรให้กับเกษตรกรท่านอื่นต่อไปนั่นเองครับเรื่องต่อมาก็วันนี้ก็คือมีการ มีการร่วมกันของผู้นำชาวไร่อ้อยทั่วประเทศเข้าไปยื่นหนังสือร้องผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นเองครับให้ช่วยตามเงินโครงการตัดอ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันตอนนี้ก็ปิดหีบแล้วชาวไร่อ้อยยังไม่ได้รับเงินส่วนนี้ที่รัฐบาลครั้งก่อนเคยรับปากไว้นั่นเองครับว่าจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่ก็คือมาทวงกันนั่นเองครับเพราะว่าชาวไร่อ้อยก็เดือดร้อนกันมาก ทุกข์ของคนปลูกอ้อยนั่นเองครับอย่างไรเสียก็ให้ทางภาครัฐทางราชการและก็ผู้เกี่ยวข้องก็ให้ช่วยดำเนินการติดตามให้ด้วยนะครับอย่างไรผมก็ยังเชื่อว่าน่าจะชัดเจนในรัฐบาลชุดใหม่นั่นเองครับก็คือรอรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีและผู้เกี่ยวข้องที่จะมาสานต่อนโยบายนี้ของพี่น้องชาวไร่อ้อยอย่างไรเราก็ต้องสู้กันต่อไปรอกันต่อไปนะครับอีกนิดเดียวนั่นเองครับ แล้วก็มาสุดท้ายก็จะเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยโรงงานน้ำตาลปราณบุรีได้มีการสำรองจ่ายเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก แล้วนะครับก็คือจะมีการจ่ายล่วงหน้าที่ ห้าสิบ บาทต่อตันนั่นเองกำหนดจ่ายเงินในวันศุกร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นี้เวลา แปดนาฬิกาจุดสามศูนย์ ถึง สิบหกนาฬิกาจุดสามศูนย์ นั่นเอง ณ โรงงานน้ำตาลปราณบุรีโรงเก่านะครับ นี่ก็คือให้พี่น้องก็รอรับกันได้เลยในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมสำหรับท่านที่ส่งอ้อยเข้าโรงงานน้ำตาลปราณบุรีนั่นเองครับ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่บริษัทอุตสาหกรรมน้ำตาลปราณบุรีจำกัดนั่นเอง เบอร์โทรก็คือ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า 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 นั่นเองครับ นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องและและโรงงานอื่นๆก็คงจะทยอย <coughs> ต้องขอไป โรงงานอื่นๆก็อาจจะทยอยจ่ายตามๆกันไปนะครับสำหรับเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายของพี่น้องนั่นเองครับว่าจะได้เอาไปเป็นทุนรอนในการบำรุงอ้อยต่อไป เพราะว่าปีนี้ได้ข่าวว่าจะมี การฝนจะแล้งและทิ้งช่วงนั่นเองอย่างไรพี่น้องชาวไร่อ้อยก็ตระเตรียมกันเอาไว้ก็แล้วกันครับว่าอ้อยของท่านจะแล้งหรือไม่อย่างไรจะได้จัดการถูกนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ